ปั้นหุ่นต้องทำ weight training แต่จำเป็นต้องคาร์ดิโอควบคู่ไหมนะครับ โอเค คือผมอยากจะตอบแบบนี้ครับว่าถ้าเรามาสายปั้นหุ่น เวทคือคำตอบอันดับหนึ่งก็จริงแต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องคาร์ดิโอควบคู่ด้วยไหมผมก็คงต้องตอบเลยครับว่าจริง ๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ ถ้าเราเล่นเวทในปริมาณที่มันหนักเพียงพอที่มันจะทำให้หุ่นเป๊ะได้ แล้วก็ควบคุมอาหารให้มันอยู่ในสัดส่วนที่สมดุลกับในสิ่งที่เราใช้นะครับ เพียงแต่ผมอยากจะบอกข้อดีของคาร์ดิโอให้ แล้วก็ให้เราลองไปปรับกันดูนะว่าอยากจะทำหรือไม่ทำโอเคไหมครับ ข้อแรกเลยครับก็คือถ้าเราเอาคาร์ดิโอมาช่วยเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขกับการกินได้มากขึ้นว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์มันอาจจะมีไขมันแฝงมาบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคาร์ดิโอมาช่วยอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้มีการแบบดึงสิ่งเหล่านี้ออกไปบ้างไม่มากก็น้อยโอเคไหมครับกับสองเลยครับก็คือถ้าเราออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออย่างเงี้ยครับอย่างน้อยเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจแล้วก็อะไรต่างๆนานา มันก็จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันและภูมิต้านทานและมีความแข็งแรงความอึดความทนที่มากขึ้นด้วย ถ้าเห็นข้อดีนี้แล้วอยากทำด้วยลองทำดูนะครับ